สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ว่ายังไงเอ่ย มาหยัง
วันนี้แอดมานาก็
พากันมาหยัง
มาผ่านมา พอดี ไม่ตั้งใจมาครับ แต่ว่าผ่านมามาเติมน้ำมัน ก็เลยผ่านมาร้านเสี่ยอ๊อดก็เลยมาเยี่ยมมายาม
นึกว่าจะมาชิมกาแฟนี่
โอ้ มาเยี่ยมมายามมาถาม
<laughs> กินอยี่บ่
ฮะ
ข่าว
กินอยี่บ่
กินกิน
รสชาติเหมือนอเมริกาโน่นะแต่กินแล้วก็ขมลงคอปุ๊บมันก็หวานหวาน
ครับผม
นะ
มาเยี่ยมมายามมาถามข่าวคนดังเนาะกำลังดัง
ว่าไงพี่ โอ้ยเบาไปอีกละ
เออ
เบาไป
เป็นยังไงครับเสี่ยอ๊อดวันนี้ขายของดีบ่เนาะ
ก็พอได้ครับ ก็นี่บินตามนี้เลยพี่ ก็รอส่งอยู่ครับ
อืม รอส่งอยู่เนาะ
รอส่ง แต่พนักงานน่ะมาน้อยวันนี้น่ะ
ครับ
มันก็เขาเจ้าก็เฮ็ดนาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนาะ มาเนี่ยบ่มาเนี่ย
โอ้ช่วงนี้ช่วงไหนนะ
ไหม
ไปเดินเล่น เห็นไหม นี่พนักงานผมเนี่ยก็
ฮะ
นางรำนะนี่นางรำ
เออไอ้สุขภัณฑ์บอกมาที่นี่ห้องน้ำ
เดี๋ยวเราเดินไปห้องนู้นดีกว่า
ครับผม
นะ
อ่ะ
โชว์นี้เลยเดินไปเปิดไฟให้เฮียหน่อยวุ้นเส้น
เสี่ยอ๊อดนำเลยครับ
เปิดทุกหลอดเลยเร็วๆ นะ มันก็เป็นโซนเป็นโซนของมันนะ ร้านไม่ได้ใหญ่โตหรอกมันก็อยู่ตาม บ้านนอกเรานั่นแหละ
ครับ
นะ
ก็ ร้านของเสี่ยอ๊อดเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตดูจะมีด้านนู้นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับมีโกดังข้างนอกด้วย
โกดัง เป็นโกดัง
มันเป็นโกดังปูนนะฮะใส่
แล้วด้านนู้นใช่ไหม
โกดังไม่อัดครับ
อ๋อ
นะฮะ
อ่า ก็คือเราจำหน่ายจริง
เดี๋ยว
ๆ มีของครบ
เราคุยเรื่องห้องน้ำใช่ไหม
ครับผม
คุยเรื่องห้องน้ำ
เดี๋ยว เรามานั่งเอามุมนี้ดีกว่า
นี่
ฮะอ่ะ
ห้องน้ำที่จะเอาไปสร้างเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งยองหรือเอาเป็นชักโครก
ตอนที่เสี่ยอ๊อดตั้งใจไว้เนี่ยจะเอาแบบนั่งหรือจะ
นะ
เอาแบบนั่งหรือแบบนี้
เอาแบบ
ผมจะเอาแบบนี้พี่
ฮะเหรอ
โอ้
ใช่มันนั่งสบายใช่ใช่
แบบนี้เลย โอ้ยแบบนี้มันแบบดีแล้วเนี่ย
ใช่มันจะนั่งสบายแต่ว่ามันก็จะมี
โอ้โห
อีกห้องอ่ะที่จะเป็น 2 in 1 อ่ะสามารถแบบว่า
อ๋อครับผม
นั่งลาดได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
เดินมาทางนี้ก็ได้
ฮะ
เนี่ยมันจะเป็นรุ่นใหม่ บางคนเขาทำไม่เป็นอันนี้ก็เป็นนั่งแบบนั่งชักโครกนั่งลาดเนี่ยอันนี้ก็นั่งยอง2
เหรอ
อ๋อคือมานั่งได้สองแบบ
in 1 ใช่ใช่อันนี้ก็คิดไว้อยู่ว่าจะเอาไปให้นะ
อ๋อ
อย่างพวกนี้ต้องเอาตัวใหญ่นะเพราะว่าคนใช้เยอะเนี่ย
อืม
นะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะพวกชักโครกได้แต่อย่างธรรมดาเนี่ย ก็คงไม่ได้เอาไปนะ จะเอาอย่างดีหน่อยมันจะทนทานนะ
อืม โอ้ ครับ
จะได้แบบแข็งแรงนี่เดินมาดูประตูไหม
ในประตู
ประตูนี่ก็
ครับ
จะเป็นสไตล์นี้ก็ได้
ว้าว
งี้ไหม เอาแบบกระจกไหมเออแบบกระจก
แบบนี้เหรอ เอ้า
เดี๋ยวดูในงบก่อน
กระจกบ่เนี่ย
ใช่มันเป็นกระจกนะ
มันจะไม่แตกหรอ
แต่ดูในงบก่อนไม่มันก็มีแบบแข็งแรงแบบธรรมดาอะไรอยู่ พวกประตู PVC ธรรมดานะราคาพันนะ1,100 1,200นี่แหละถูกๆก็มีแต่ว่ามัน
แต่ถ้าเราไม่เอาแบบกระจกแบบเหมือนอยู่ในห้องน้ำปั๊มแล้วมันจะเป็นแบบไหน
แบบในห้องน้ำปั๊มก็ตัวละพันกว่าบาท
บ่
ใช่
โอ้
อย่างนี้ก็2,000กว่ามันจะหนามันจะเป็นหนากับบางแต่ไม่เป็นไรอันนั้นสุดท้ายเดี๋ยวดูงบเนาะ
ครับ
เออง่ายๆเราดูงบดีกว่าไป นี่พวกประตูพวกหน้าต่างมันมีหมดแหละแบบถ้าเป็นแบบเนี้ย
ไอ
อย่างเงี้ยมันก็เป็นกระจกนะ เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
อย่างเงี้ยก็กระจกนะมันเยอะอยู่
เยอะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกอ่างล้างหน้าก็ประมาณเนี้ย อันนี้เนี่ยพวกโถฉี่เนี่ย
เฮ้ยต้องเอาโถดีโถจี
โถฉี่นี่ก็จะเอาไป2 อันนะ
อ๋อมีโถฉี่ด้วย
ใช่ใช่โถฉี่นะ ก็จะประมาณนี้อ่ะพี่
อ๋อ
โถจี
ครับ
อ่างล้างหน้านี่ผมเห็นหลายๆท่านคอมเมนต์
ถ้าแบบนี้สวยไหมเนี่ย
ใช่เอาแบบนี้ก็ได้แบบขาตั้งหน้าห้องผู้หญิงผู้ชายอย่างละอัน2
อ่า
อันเนาะอย่างละอันก็ได้2
อืม
อันก็ได้ไว้ล้างมือนะ มีขา
โหราคาก็ถือว่านะ โอเคอยู่เป็นแบบดีเลย
อย่างคู่นี้ก็พัน
เออ
นะมันไม่แพงมากหรอกจริงๆ
เออ
เพราะว่าราคาอย่างเงี้ยราคาเต็มอย่างเงี้ย3,900ผมก็ไม่ได้คิดหมดไง
อ๋อมีส่วนลดอยู่
ผมก็ต้องทำส่วนใช่ทำส่วนลดเหมือนผมก็ทำร่วมด้วยไง
ครับ
ไม่ใช่ว่า รับมาอย่างเดียวเอาแต่ขายราคาเต็ม ก็ลดบ้างก็เหมือนเราทำบุญไปด้วยในตัวใช่ไหม
อ๋อครับ
ใช่แล้วก็คิดแบบนี้ เอา ก็พวก เดี๋ยวนะอุปกรณ์พวกอะไรนะ
ที่ล้างตูด
<laughs> สายฉีดชำระสายฉีดชำระมันมีเยอะอยู่นะตัวนี้มันเป็นตัวโชว์อยู่เอาไว้ให้ลูกค้าดูเฉยแต่ตัวจริงตรงอยู่โซนนู้นนะ
ครับ
ที่ให้เลือกเยอะๆนะพวก อะไรต่างๆเนี่ย accessory มันพวกก๊อกอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ
ตัวนี้มันเหมือนคล้ายๆอยู่ในห้างเนาะอันนี้
ใช่
มันแบบอย่างดี
ไม่ต้องซื้อบ่อยแต่ตัวนี้น่าจะเอาไปไว้สักห้องอยู่ 2 in 1
ตัวไหน
ตัวเนี้ยใช่
อันนี้เหรอ โอ
เพราะมันจะมีบางคนนะคนแก่รุ่นเก่าเนาะเขา
้ มันจะแบบ คนแก่เนาะคนแก่อาจจะนั่ง
นั่งไม่ได้ใช่
เขาอาจจะไม่เคยนั่งแบบนี้เขาอาจจะชอบนั่งยองแบบนี้
ใช่ใช่ ใช่
แบบนี้ต้องเอาไปด้วยใช่ไหม
ใช่ตัวนี้น่าจะเอาไปอยู่ เพราะผมคิดไว้ว่าจะเอาไปสักตัวหนึ่งนะเผื่อไว้แต่ถ้าจะเป็นตัวเดิมรุ่นเดิมๆแบบนั่งเขาเรียกนั่งยองเนี่ยรุ่นเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนั่งยองนะอย่างเงี้ย
อืม
โอ้อันนี้แบบรุ่นเก่านี่นะ
ใช่รุ่นเก่าผมคงไม่เอา
อันนี้นั่งยอง
ไม่เอา
ใช่
นั่งยอง
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
เอาแบบเป็นชักโครกไปเลย
เป็น
ครับ
แบบเป็นนั่งไปเลย
ชักโครก
ใช่ เพราะว่าระบบน้ำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าน้ำแรงหรือไม่แรงว่าทำได้ไม่ได้คือไอ้พวกเนี้ย มันสามารถเปิดออกเราไม่ต้องไปกดตรงนี้ก็ได้พี่เอาน้ำราดลงไปปกติเหมือนส้วมทั่วๆไป
ครับ
มันก็ลงนะ ไม่ใช่ว่าชักโครกนี่ต้องเป็นระบบน้ำที่ดีนะต้องมากด น้ำอยู่ตรงนี้กดไม่เกี่ยว
ครับ
ราดลงไปธรรมดามันก็ลงนะครับว่าแต่ส้วมไม่ตันแค่นั้นเอง ไม่ได้ยากโถฉี่นี่
เอาแบบนี้
ก็น่าจะแบบนี้แหละมีแบบที่ขายอ่ะเอาแบบที่เรามีอ่ะเอาง่ายๆครับผมก็จะขายของผมเนาะใช่ไหม
สรุปเสี่ยอ๊อดมีร้านจริงมีของจริงแล้วก็ มีของครบนะครับ
มีครบเอาไปส่งได้เลยจริงๆตอนนี้ผมรอเพราะว่าโทรลุงมาหาผมเมื่อเช้าเนี่ย
เกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ย
ลุงโทรมาลุงโทรมาบอกว่าดินมึงเทถมใหม่นะเดี๋ยวเรา เอาน้ำลดมันก่อนให้มันยุบลงไปนิดนึงก่อนนะจะได้เตรียมเสาเตรียมอะไรนะวันนี้ช่างพงกับช่างชัยน่าจะจดรายการไหมผมว่าจะเอาอะไรไปก่อนนะ
อืม
วันนี้รู้สึกว่าเขาจะทำที่ลานพญานาคองค์จำลองนะครับ
ครับผม
พอเห็นแกโทรมาสั่ง ลุงพันธุ์มาเมื่อเช้าลุงพันธุ์มาสั่งหินกับปูนอยู่ ลูกน้องผมไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากไปดูในคลิปก็ได้น่าจะยูทูบเบอร์เขาน่าจะก็ขอฝากไว้นะครับ
อืม
ก็ add ไลน์มาแล้วกันนะ 0885622421 นะครับ add ไลน์นะครับพยายามอย่าโทรเพราะบางทีผมไม่ว่างนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะลงได้ไหมพี่เดี๋ยวไปขายของก่อน
ได้ครับผมอันขอบคุณเสี่ยอ๊อดมากๆครับที่มาแจ้งรายละเอียดแล้วก็เล่าขั้นตอนต่างๆให้เรา
โอเค ถ้าสงสัยก็ทักถามได้ครับผมนะ
ครับผมให้เราเข้าใจให้เราทราบเนาะ
คิดดีทำดีก็ไปต่อนะครับ
ครับผม
สู้ๆไปด้วยกันนี่แหละอ่ะขอขอบคุณมากครับ
ครับโอกาสมาพูดคุยกับเสี่ยอ๊อดเนาะถาม
ครับสวัสดี
แผนการการดำเนินงานต่างๆในการทำห้องน้ำนะครับ แล้วก็ ยอดต่างๆนะครับที่ร่วมสมทบเข้ามานะครับล่าสุดมี 30,000 เนาะ ตั้งเป้าไว้ 60,000 บาท 60,000 บาทนะครับถ้าครบก็จะปิดการรับนะ การร่วมสมทบนะเพื่อจะซื้อของนะครับที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆในการทำห้องน้ำ แล้วก็วันนี้ที่แอดมานามานะครับก็อยากให้ FC ได้เห็นว่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของจริงๆแล้วก็เขามีหน้าร้านจริงๆนะฮะแล้วก็ของเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะราคาตามป้ายก็มีส่วนลดนะที่จะเอาไปร่วม นะในการทำห้องน้ำที่ทุ่งนานะครับ ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับมาเห็นนะว่าเนี่ย นะร้านเขามี 3-4 คูหาร้านใหญ่นะครับของครบนะ แล้วก็ นะมาถามความรู้สึกนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับมีกระแสทุนในการสร้างห้องน้ำ ที่ทุ่งนาจำปาดงเนาะพี่น้องนะครับขันพ่อแล้วเพิ่นกระเซ้านะครับประมาณนั้นแหละนะได้ตามที่งบประมาณเพิ่นตั้งไว้ประมาณ 60,000 บาทนะ ก็จังไดก็แล้วแต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับนะ ก็เป็นความรู้สึกของเสี่ยอ๊อดเนาะ นะที่เพิ่นตั้งใจดีนะจุดเริ่มต้นก็คือเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็มองว่านะ ทุ่งนาไปหลายรอบแล้วก็เห็นบ่มีห้องน้ำนะ ลำบากในการเข้าออก เข้าไป ลำบากในการเข้าไปนะ ปลดทุกข์อะไรต่างๆมีห้องน้ำห้องเดียวไม่เพียงพอ ก็เลยอยากจะทำนะครับในตรงนี้พอไปปรึกษาลุงพลโอเคก็ทำกันเลยนะครับ ประมาณนั้นนะก็พอทำแล้วก็นะก็ให้พี่น้องนะฮะ ผู้ชม FC นี่แหละนะ ตามกำลังนะ ตามจิตศรัทธานะ ถ้าเราทำได้เราก็ทำนะ ถ้าเรามีจิตศรัทธานะ อยากจะร่วมกันเราก็ร่วมนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่า เออ มันไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะ เอาที่ว่านะ ความรู้สึกของเราแหละว่า เออ อยากจะช่วยไหม ถ้าเราอยากจะช่วยร่วมทำบุญทำห้องน้ำนะ ก็ทำนะ ร่วมสมทบทุนเนาะ ในการสร้างห้องน้ำที่ทุ่งนาลุงพลนะครับ พี่น้อง อ่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่ะ ร่ำรวยเงินทอง ผู้ที่ร่วมทำบุญทำ แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ร่วมก็ อ่ะ ก็ขอท่านมีความสุขเนาะ ในการดำเนินชีวิต มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ มานาสตอรี่ ฝากสินค้า TP Coffee นะครับ ฝากเป็นกำลังใจกัน 0927947526 สวัสดีครับ